สวัสดีครับผม วันนี้ผมพามาชมสมเด็จนางพญานะครับ รุ่นประวัติศาสตร์ ฉลอง พระราชชนมายุ หกสิบ พรรษานะครับ ของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ จัดสร้างขึ้น ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ สมเด็จนางพญารุ่นประวัติศาสตร์นะครับ เนื้อผง ผสมมวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับ พิธีเข้มขลังนะครับ สำหรับสมเด็จนางพญารุ่นประวัติศาสตร์นะครับ สร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะครับ ซึ่งได้ทำการจัดสร้างที่ กรุงเทพมหานครนะครับ จัดสร้างขึ้นที่วัดอรุณนะครับ สมเด็จนางพญา รุ่นประวัติศาสตร์ รุ่นประวัติศาสตร์โลกนะครับ ฉลองศิริราชครบ หกสิบ ปีนะครับ รุ่นนี้พิธีใหญ่นะครับ พระดีพิธีใหญ่นะครับ สมเด็จนางพญารุ่นประวัติศาสตร์โลกครับ พระดีพิธีใหญ่ จัดสร้างขึ้นที่วัดอรุณ จัดสร้างขึ้นที่วัดอรุณราชวรารามนะครับ กรุงเทพมหานครครับ นี่เป็นด้านหน้าครับ เป็นเนื้อผง ผสมมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ โฟกัสให้ดูชัดๆเลยครับ สมเด็จนางพญาครับ พุทธคุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สมเด็จนางพญา พุทธคุณ แคล้วคลาดปลอดภัย เมตตามหานิยมครับ เพื่อนๆเห็นเม็ดมวลสารไหมครับ สีดำๆ จะมี เม็ดมวลสารเต็มไปหมดเลยครับ เหรียญนี้พระอาจารย์ให้มาครับ ท่านเจ้าอาวาส ท่านเจ้าคณะอำเภอให้มาครับ พอดีผมได้ไปบวชครับ ไปบวชที่วัดของเจ้าคณะอำเภอ ท่านก็เลยให้มาครับ สวยมากครับ สมเด็จนางพญารุ่นประวัติศาสตร์โลกนะครับ ฉลองศิริราช หกสิบ ปีนะครับ พระดีพิธีใหญ่อีกรุ่นหนึ่งครับ รุ่นประวัติศาสตร์โลกครับ สมเด็จนางพญาครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับด้านหลังโฟกัสสวยๆเลยครับ มวลสารเต็มไปหมดครับ รุ่นสมเด็จนางพญาครับ จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ นี่เป็นด้านหลังนะครับปลุกเสกพิธีเข้มขลังครับ ปลุกเสกที่วัดอรุณราชวรารามนะครับ กรุงเทพมหานคร ฉลองครบรอบ หกสิบ พรรษานะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานครับ เก็บไว้ในกล่องอย่างดีครับ เรียกสมเด็จนางพญารุ่นประวัติศาสตร์โลกครับ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้าครับ ดูด้านหน้านะครับ ดูครับด้านหน้าครับ สวยๆเลยครับ ผสมมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์มากมายนะครับ รุ่นนี้ พิธีใหญ่ครับ เกจิชื่อดัง ร่วมกันปลุกเสกมากมายครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่พิธีใหญ่ครับ สมเด็จนางพญานะครับ รุ่นประวัติศาสตร์โลกนะครับ ฉลองศิริราชสมบัติ หกสิบ ปีนะครับ มวลสารเต็มเลยครับ มวลสารเต็มทั่วองค์เลยครับ ของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ผมได้มาจากเจ้าคณะอำเภอครับ พอดีมีโอกาสได้ไปบวชที่วัดของเจ้าคณะอำเภอท่านก็เลยให้มาครับ ของดีครับ ของดีวัดอรุณวรารามนะครับ กรุงเทพมหานครครับ สมเด็จนางพญารุ่นประวัติศาสตร์โลกนะครับ จัดสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ ปีลึกอยู่นะครับ ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีนะครับ สวยๆเลยครับ เป็นเนื้อผงนะครับ เนื้อผงผสมมวลสารครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ เนื้อผงผสมมวลสารศักดิ์สิทธิ์นะครับ โอเคครับผม วันนี้ผมก็พามาให้ชมครับ นำของดีจากวัดอรุณมาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ